ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนโม อีกแล้ว ตลอดแหละไอสัตว์โอเค วันนี้เราจะมาเล่นแมป อะไรไม่รู้อีกแล้วเพราะว่ากวน ภาษาอังกฤษไม่ออก คือคือเข้าใจนะ เอาละเอาละ คือมันเล่นไงวะ โอ้โหโอ้ดู เฮียอะไรเนี่ย ทำไมกูเป็น นูบวะ ไม่เข้าใจ โอ้โหดูโอ้โหแม่งแบบ ดูแต่ละอันโอ้รถแบบโอ้ โคตรเก่าโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว สามารถเล่นสี่คนสองคนได้หนึ่งคนได้และสามคนอ่ะ เออสามคนอยู่ไหน ยังแม่ง เล่นไงวะบลูมูน เฮ้อจันเลือดจันเลือดพอง เล่นเล่นสี่คนเลย อ้ายมาสี่คน สี่คน อ้ายมาสี่คน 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 แค่นี้เหรอ ไม่มีอะไรอู้ทำไม อ้าว อ๋อโอเคโอเคโอเค เริ่มมา เอ้ยสามารถวิ่งได้ด้วยวะ เริ่มมาไงต่อ ตอนนี้บ่ายสี่ เล่นไงวะ ออบบี้ เดอะโลโบ เฮียอะไรวะ ผมไม่เข้าใจมันเล่นไง โอ้ แกเป็นบุคคล เฮ้ย ไม่จะชี้ เฮ้ยถืออะไร เฮ้ยไฟฉายเหรอ หยิบไงวะ กด F เต็ก เฮียเลย หา อะไรวะ ดู มีค้อนไหม ค้อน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 กูต้องการค้อนโอ้นี่ไงค้อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้วะ เต็มแล้วเต็มแล้ว อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เร็ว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  เร็วเร็วเร็วมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นกูไม่รู้ติดเอ้าเหี้ยไม้หาย อ้าว ไม้หายไม้หาย เฮ้ยขวดน้ำขวดน้ำ ได้ขวดน้ำมาวะ มีอะไรเปล่า ไม่มี ไม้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 กูอยู่ไหนไม้ไม่ใช่ไม้กูนี่หวะลืมไป <laughs> มีแค่นี้เหรอเดี๋ยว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  มันทำอะไรมันต้องทำอะไร ต้องหาหาหาอะไร หาไม้โอเค เร็ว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 ตอนนี้มัน อ่า อ่าช่างแม่ง ห้าโมงเย็นหรือเปล่าวะ กูไม่ค่อยถนัดดีเอ้ย อะไรอะ อะไรอะ คืออะไรวะอ๋อเติมน้ำมันพลังงานเฮ้ยเฮ้ยเริ่มมืดแล้วเฮ้ย เกิดเหี้ยอะไรขึ้นกูยังงงอยู่ เฮ้ยอย่าปิดดิ อย่าปิดกูขอแล้วอย่าปิด เอ้ยเหี้ยเกือบตายแล้วกู ต้องต้องต้องหาที่ซ่อนเหรอยังไง ยังไงยังไงยังไง ยังไงยังไงสัตว์ยังไง บอกกูมาไอ้เหี้ย มันเริ่มมืดแล้วเฮ้ย เพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นไปข้างบนก่อนไอ้นาง กูไม่สนใจเพื่อนละกูกูเอาตัวรอดก่อน ที ปิดแม่งเลย
Hello. Hi.
อยู่กับเพื่อนดีกว่าเว้ยปลอดภัยสุด เปิดไฟได้ไหมโอเคเปิดไฟได้แต่แต่อย่าหาเปิดเถอะกูขอ ไอ้เหี้ยตอนนี้แม่ง มันหนึ่งทุ่มยังวะน่าจะหนึ่งทุ่มแล้วมั้ง ถ้าเกิดให้พูด ห้าโมงเย็นเฮ้ย อะไรอ่ะ เพื่อนบอกกูทีเหี้ยอะไร บอกกูมา บอกกูมามันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นไอ้สัส อะไร อะไร เฮ้ยเปิดทำไมเฮ้ย นี่ตรงนี้ปลอดภัยสุดเชื่อกู ปลอดภัยสุดละ ปิดแม่งเลยมาเฮ้ยเข้าด้วยเข้าด้วย เข้าด้วยเข้าด้วยเข้าด้วย สวัสดีเพื่อน โอ้ ไอ้เหี้ย เฮ้ย อย่าดิเพื่อน ใจเย็น อ่ะเที่ยงคืนละ เที่ยงคืนละ เกิดเหี้ยอะไรขึ้น มึงจะเปิดปิดเปิดปิดหาพ่อมึง ฮะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรอ่ะ โอเคกูได้ยินเสียงของจริง กูจะรอดไหมเนี่ยกูจะรอดไหมเนี่ย เออเฮียอะไรเสียงอะไรวะกระจกแตก เฮ้ย เฮ้ย มึงจะเปิดปิดเปิดปิดครับพ่อเฮ้ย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  ใจเย็นเราเราคุยกันได้นะ ใจเย็นใจเย็น มึงเปิดหาพ่อมึงไง เฮ้ย หยุด เฮ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรแวบๆมึงจะเปิดปิดเปิดปิดหาพ่อมึงเป็นเหี้ยอะไรสัส ไปตีหนึ่งแล้วอ่ะ ตีหนึ่งแล้วอ่ะ ตัวนี้ตี มึงจะเปิดปิดนะ แปะมึงเหรอเหี้ยเดี๋ยวดูดิ เอาสามคนรอด เดี๋ยวอีกคนหนึ่งหายไปไหน ไม่ใช่รวมถึงกูด้วย ลบ กระจกแตก เชี่ยตัวเหี้ยอะไรเมื่อกี้ เราจะตายกันหมด เราจะตายกันหมดเออเราจะตายกันหมด อ่า กูตาย ละ เราตายกันหมดเลย ตายหมดเลย เออ เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา เพื่อน เพื่อน เข้ามาเถอะ ขอละ โอ้ยสวัสดีครับผู้ เข้ามาเถอะขอละ ฉันขอร้องละเอ้ย สี่คุมสี่คนสี่คน โอ้ยน้ำลายเต็มปากไอ้เหี้ย เกมอะไรไม่รู้อ่ะเฮ้ยอยาก cast เกมก็อยาก cast เกมนะเฮ้ย รีบไปดีกว่า คราวนี้กูรู้แล้วแหละว่ามันต้องเล่นไงแต่กูก็ยังไม่รู้ว่ามันคือตัวเหี้ยอะไร รีบเข้าไปเถอะไอ้เหี้ย มีไม้ไหม ไม่ต้องเปิดก็ได้ ไม่จำเป็น เฮ้ย ไฟฉาย มีพลังงานเดี๋ยว ไป ไอ้เหี้ย เปิดไฟทำไม เปลืองไอ้เหี้ย เปลืองค่าไฟไอ้สัตว์ เปลืองค่าไฟหน้าตูด เฮ้ย ไอ้เหี้ย หึนั่งได้เหรอ ทำไงวะ ต้องการเอาชีวิตรอด พลังงานอันนี้พลังงาน อ๋อ ยังไงวะ โอ้ what the fuck ทำไง เพื่อน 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 ทำไง อ้าว เพื่อนออก ชิบหายละ ต้องทำไง อุ้ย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 โอ้กูโดนช็อต โอ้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 ชิบหายละ โอ้โอ้กูจะตาย กูจะตาย เฮีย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  โดนช็อตเลยเฮีย โดนช็อตรัวๆ เอามึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง มึงจะฆ่าตัวตายหรือ อย่าคิดสั้นเพื่อน โอเค โอเค เพื่อนกูตายไปแล้วไอ้เหี้ยหน้าหีมาก ปิดประตู ปิดไว้ก่อน ไอ้เหี้ย เอฟ เค ยาวเลยแหละ ไอ้สัส หึขาดออกซิเจน อ๋อ ช่องแอร์ ไอ้สัส โอ้ย กูรู้แล้วไอ้เหี้ย ตายเพราะอะไรช่องแอร์สัตว์ อ้าชิบหายละต้องการสี่คน เฮ้ยไป เฮ้ย เฮ้ยเข้าด้วย เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรบ้าง รถไฟ เอากูได้อันนี้ด้วยวะ อะไรเงี้ย ได้แค่หลอดไฟเอ้ย เปิดก่อนได้เปรียบไอ้เหี้ยนี่เปิดก่อนได้เปรียบคุย โอเค โอ้โอ้แหลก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 อีกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่ไง เจอละ พูดมากว่ะไอ้เหี้ยวิทยุโง่ไอ้สัตว์ เออเออกูรู้แล้วกูรู้แล้วไอ้เหี้ยแม่งยุ่งยากไอ้สัตว์ คุย มองไม่เห็นเลยกู เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว บันไดนู้นไอ้เหี้ยเฮ้ยอ๋อใช่ใช่ใช่เออนี่แหละเพื่อนเพื่อนที่ดี โอเคโอเคไม่มีปัญหา นั่นแหละ ไอ้เหี้ยให้มันได้อย่างงี้ดิไอ้สัตว์ค่อยมีหน้าที่ไอ้สัตว์ เออนี่แหละเพื่อนที่ดีไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยอะไรไอ้สัตว์ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น มีใครบาดเจ็บไหม หวังดีนะเฮ้ย ดูดิเกิดอะไรขึ้น เปิด โอเค ชิมาละ เริ่มมือละ อุ้ยเหี้ยตกใจเฮ้ย พลังงานพลังงาน เกิดอะไรขึ้น รายการนี้ โอ้ย ทำไงวะ ช็อตเลยกู ทำไงวะ มันต้องทำไงบางอย่าง โอ้โอ้กูจะตาย ทำไง ทำไงบางอย่าง ไปด่าพ่อมึงอ่ะ ไอ้สัตว์ อย่าตายเพราะไอ้เฮียนี่แหละเฮีย ซ่อมไงวะเดี๋ยว ออกพลังงานเต็มที่เลยสัตว์ แม่งไม่เพิ่ม อยู่ไหน วาย กูตายแน่ จบแล้วกู มามองคุยอะไรเอื้อ ดูดิ ใครตายบ้างโอเค ไอ้เหี้ยคือ เหี้ยอะไรกูต้องทำไงก่อน ไอ้สัตว์ เอ้ย สรุปคือ ตายหมด แม่งเล่นไงวะเดี๋ยว อ่าเหี้ย ไม่ไหวจริงวะเหี้ยเกมเหี้ยนี่คือมันไม่น่ากลัวนะแต่ที่กูงงคือกูต้องเอาชีวิตรอดไง อ่า ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้บายละ ไอ้น้อง